ขบวนจะผ่านไปด้านหลังองค์พระพิฆเนศ จะไปเลี้ยวเข้าตาม ไฟลายทางเข้าลานวัฒนธรรม ซึ่งเป็นลานกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ของ พวกเราชาวช้าง ต้องการภาพสวยๆงามๆนะครับก็ขยันวิ่งขยันหามุมขยัน ถ่ายเยอะๆนะครับ ขับใช้ช้างพลายเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านห่างนิดนึงนะครับอย่าใกล้จนเกินไป
มีชื่ออย่างนี้ต้องตั้งอะไรก็ต้องเชื่อสวยอย่างนี้แหละ ถ้ามีชื่อนี่ขายเข้าป่าไปเลย
ครับที่อยู่บนหลังช้างเป็นองค์พระพุทธรูปรูปจริงนะครับ
ผสมผสานกัน
น้ำหนักทั้งหมด หนึ่งร้อยกิโลกรัมต้องใช้เครน ใช้รถกระเช้ายก ยกขึ้นตั้งและก็จะต้องรอยกลงด้วยนะครับ
เราไม่รู้จักเขา แค่ นี้มันนอกนอกกรอบมากเลย พระด้วย โอ้ พระด้วยนั้น อ๋อ อืม อ๋อ
ครับเขาโปรยดอกไม้รับขวัญ ให้ศีลให้พรให้ความเป็นมงคลให้ความรุ่งเรืองให้ความสวัสดีมีชัยนะครับอันนี้ก็เป็นพิถีสองแผ่นดินไทยกัมพูชาอาสาธุสาธุนะ อ่าคุณเนื้อบาทนี้จะมีเยอะกว่านี้นะครับระยะทางมากกว่าสี่กิโลเมตรนะครับจากวงเวียนพระครูประคำคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์มาตามลาดยางผ่านสระน้ำการบินไทยมาเข้าประตูอีเลฟเว่นเวิร์นะครับ มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเชือกนะครับวันตรงนี้จะมีช้างเข้าร่วมทั้งช้าง ในโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ช้างในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
สวยงามมาก สวยงามมากครับดู อืม
ថ្ងៃស្អែកនឹងមានដំរីធំធំច្រើនជាងនេះเนอะបាទ អឺមួយរយហុកសិបជាងក្បាលថ្ងៃនេះច្រើនជាងហុកសិបក្បាលដំរីរូងហែនឹងបនថ្ងៃនេះเนอะបាទសូមជើញនៃអបងប្អូនមកពីកម្ពុជា មករួមគ្នាថ្ងៃស្អែកតាមថ្ងៃដែរណាមកពី គម្រោងដំរីថៃដបងដលមកច្រើនជាងបីគីឡូ ចឹងហើយជាងនេះបាទមានដំរីមួយរយហុកសិបក្បាលបាទមួយរយហុកសិបក្បាលស្អែកนะครับស្អែកបើសិនគាត់
ครับช้างแห่ช้างประดับไฟนะครับ ที่ศูนย์คชศึกษานะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ หมู่บ้านช้างนะครับ
សូម ជឿ
สวยงามมากตอนนี้
អ្នក បងប្អូនពីកម្ពុជា ពីនងគម្រោងដំរីនិងភូមិ ដំរី នេះ
งานกฐินช้างนะครับพรุ่งนี้จะมีแห่กฐินแต่ตอนนี้ก็แห่
មាន ដំរី រួមគ្នា ច្រើនជាង
ไฟก่อนนะครับ
បួនរយ ក្បាល
แห่ช้างประดับไฟก่อน
បាទនៅនឹងខណ្ឌខុទ្ទអាណាចក្រគម្រោងដំរីខុទ្ទអាណាចក្រមានពីររយកបាលនៅខណ្ឌអបចរសរិនប៉ែតសិបពីរក្បាលដំរីนะครับ អឺฉะนั้นก็មានតាមស្រុកតាមដុំតាមភូមិដំរីទៀតមួយរយជាងក្បាល รวมๆទៅដំរីខណ្ឌភូមិដំរីនេះមានបួនរយជាងក្បាលណាបាទ
แล้วก็จะมีพิธีการแสดงอยู่ในศูนย์แสดงวัฒนธรรมนะครับที่ ลานแสดง
ចង់ ថតរូប បានស្អាតស្អ
วัฒนธรรมช้างนะครับ ตอนนี้ก็จะแห่เข้าไปในนู้นนะครับ
ា តបាទ
จะมี
ថត រូបឲ្យបានស្អាត ស្អាត
การแสดงในนู้นอีกนะครับ
សូមជឿនចូលទៅមើលខាងកណងការសម្ដែងដំរីនាងភូមិដំរីនាងកំរងដំរីខៃជើង
ขบวนช้างยาวมาก
ខៃ គីខងកនេមានតែ
พรุ่งนี้แห่บุญกฐินจะยิ่งเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ภาพก็จะสว่าง ร้อนกว่านี้
ปันสำเร็จพันแขกเสด็จชามนี้นำดาวแค่นี้ก็ยังไง
ท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ
ประมุย
ขณะนี้
ประมุยตนอก
ขบวน
เดี๋ยวจะ
แล้วก็รถ
เราจะเข้าไป
ไง
ในลานแสดงวัฒนธรรมนะครับ
ต่อดาว
งานแสดงวัฒนธรรม
ไง ยี่สิบเจ็ด
ช้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไป
แห่ปึ
เจอกันในนู้นนะในขบวนใหญ่งานแสดงนะครับ
กา
นะครับ
บันดำเลย
กำลัง นำขบวนต่างๆเพื่อที่จะเข้ามาในบริเวณ ลานวัฒนธรรมแห่งนี้
ลานวัฒนธรรมนะครับผม
ก่อนที่ทุกท่านได้ยินได้ชม
อาตาโต
ให้ท่านรองสุรศักดิ์นะครับได้เชิญเป็นภาษาทางกัมพูชาครับให้ทุกท่านได้เชิญเข้ามานั่งในบริเวณลานวัฒนธรรมแห่งนี้ครับเชิญครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลาน ลานวัฒนธรรมนะครับ
បាទ ជំរាបសួរភ្ញៀវ កិត្តិយសពីព្រះរាជាណាចក្រ កម្ពុជាដែលដឹកនាំអឺដោយលោកជំទាវយ៉ាងសខនណាជាលោកជំទាវអឺออกจากกลาโหมสอเคงបាទនិង
สวยมาก สวยงามมากครับ ซึ่งมีการแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ
សហ តរេបាទ
นี่งาน ลานวัฒนธรรมนะครับ
ក៏សូមចម្រើនពរคุณหญิง
งานแสดงช้างบุญกฐิน
แยมสะครสอบเคนและคุณหญิงอัครมหาบาสิกาธรรมจตาพุทธศาสนุปถัมภ์ดรมามาลัยแก้วิญญาณที่เชิญมาด้วยนะครับ
สวยงามครับ
ភូមិដំរីយើងក៏សូមស្វាគមន៍ទៅដល់លោកជំទាវញ៉ែមសាខនសខេងហើយនឹងញោមយាយអគ្គមហាបាសិកាពុទ្ធសាសនូបត្ថម្ភបណ្ឌិតម៉ៅម៉ាឡៃកេកញ្ញាដែលអញ្ជើញមកចូលរួមភូមិដំរីរបស់យើងនេះអូហើយចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាដែលបានមកអញ្ជើញចូលរួមទាំងអស់គ្នាបងនេះហើយឥឡូវបន្តិចទៀតយើងនឹងសម្ដែងដំរី ហើយបន្តិចទៀតយើងនឹងសម្ដែងអាប្រពៃណីខាងអាគួយដែលភាសាខ្មែរយើងហៅគួយណាអញ្ចឹងគឺបន្តិចទៀតនឹងសម្ដែងនៅទីនេះក៏បន្ទាប់ពីអាខាងท่าตูมគាត់រាំរួចគឺមានដំរីសម្ដែងហើយមានការសម្ដែងអំពីចាប់ដំរីពីជំនាន់នឹងក៏ដើម្បីឲ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអស់គ្នាដែលអញ្ជើញមកពីព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាហ្នឹងបានមើលក៏ Thank you.
ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขณะนี้ ขบวนช้างที่ เราเป็นขบวน วัฒนธรรมนะที่ยิ่งใหญ่นะครับดูช้างประดับไฟงดงามอลังการกว่าสามสิบเชือก แล้วก็ติดตามด้วยขบวนสมโภช พระพุทธศรีประไทยสมัน ขบวนช้างพระพุทธศาสนาและก็ขบวนช้างกับชาวพุทธนานาชาตินะครับซึ่งขณะนี้กำลังทยอยเข้ามาใน บริเวณลานวัฒนธรรมซึ่งจะมีการแสดงแสงสีเสียงตามลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องชาว กัมพูชานะฮะที่เดินทางมา ร่วมบุญกฐินช้างที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับความสวยสดงดงามจากช้างที่ท่านได้ชมนี้ เมื่อวันนี้นะครับช้างต่างๆได้มีการ วาดศิลป์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของ การ ประดับประดาการวาดช้าง นะแล้วก็มีกระบวนช้างแฟนซีโลกของช้าง และกระบวนช้างที่เข้าร่วมกิจกรรมวาดศิลป์บนหลังช้าง นะแล้วก็ชุดผ้าไทยสวยงามที่สวยสดงดงามด้วยช้างจำนวนสี่สิบเชือกนะครับ ออขอไมค์ให้กับพิธีกรนะกันอีกสองตัว นะครับ ขอไมค์พิธีกรกันสองตัวครับ
ก็เป็นบรรยากาศงานแสดงนะครับงานแสดง
ครับผมขออนุญาตฝั่งตะวันตกนะฮะ ทางตะวันตกจะเป็นคณะสิงห์ดำประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะครับฉะนั้นผมขอความกรุณา นะฮะจากการนั่งฝั่งตะวันตกนะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครซึ่งดูแลในพื้นที่ ต้องขออนุญาตขอใช้พื้นที่ เพื่อที่จะให้คณะเจ้าภาพใหญ่ นั่นคือ คณะของสิงห์ดำสองสี่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะครับได้เข้ามานั่งตอนนี้เดินทางใกล้จะถึงบริเวณ ลานวัฒนธรรมแห่งนี้แล้วนะครับผมขอรบกวนนะครับพื้นที่ที่สิงห์ดำน่าจะเป็นกลุ่มกระหม่อมสรินนั่งหรือเปล่านะไม่ทราบนะ สองสองสองจุดนะฮะ ทีม เอ่อผมจะประกาศครั้งเดียวเท่านั้นนะครับรถยนต์ หมายเลขทะเบียน งองูสรศรีเก้าเจ็ดสามสี่นครราชสีมา กไก่คควายเจ็ดสองสองเจ็ดสุรินทร์ บร ห้าสองสามห้าสุรินทร์ครับ เนื่องจากว่า ผมไม่มีกุญแจนะท่านจอดขวางไว้ก็ขอให้ท่านได้ขยับรถด้วยนะครับเก้าเจ็ดสามสี่นครราชสีมาเจ็ดสองสองเจ็ดสุรินทร์
แป๊บนึงเขาก็แสดงอยู่เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ดู เดี๋ยวฉันไลฟ์สดให้ดูแบบ
ห้าสองสามห้าสุรินทร์
เขากำลังจะแสดง
ให้ท่านขยับรถของท่านออกด้วยนะขอบคุณครับ
สวย นี่อลังการ เดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์เลยน่าจะคนดูด้วย
เพราะว่าพื้นที่นั้นเป็นรถนะครับ
ฮะ กำลังจะแสดง
เจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่ในการนั่งนะครับ
งานแสดง
กรุณาขยับด้วยนะฮะถ้างั้น
เดี๋ยวจะไลฟ์ฉันชาร์จแบตอยู่
กลุ่มสิงห์ดำสองสี่ซึ่งเป็นเจ้าภาพกฐินใหญ่มาจะไม่มีที่นั่ง
เห็นไหมนี่
นะครับ
เนี่ยนี่แบตหมดเมื่อกี้กำลังโทรอ่ะแบตมันตัดอย่างเงี้ย เนี่ยฉันไลฟ์อยู่ชาร์จแบตอ่ะ โอเคโอเค บรรยากาศครับงานแสดงสวยงามมาก
ค่ะขออนุญาตนะคะสำหรับ ราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งเดินทางมาขอให้ผู้ที่อสที่อำนวยความสะดวกนะคะให้ขึ้นบันไดกลางนะคะเพราะว่าที่นั่งจะใกล้ที่สุดส่วนทีมสิงห์ดำขอให้ขึ้นบันไดด้านตะวันตกนะคะเพราะว่าถนนก็จะดีทางเดินก็จะดีแล้วก็สามารถแยกนั่งได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะตรงกลางจะเป็นโต๊ะหมู่บูชาจะเป็นพระคุณเจ้าแล้วก็ท่านผู้ว่าและคณะสสสจนะคะแล้วถัดไปก็จะเป็นสิงห์ดำส่วนที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นทางเดินถัดไปด้านซ้ายมือของทางเดินตะวันตก